ครับก็เป็นอีกวันนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ห้าเป็นวันวันศุกร์นะครับเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสเจ็ดทุกคนก็จะคุยเรื่องบางเบา,บา,บาคือเรื่องทาก็พักไว้ก่อนเพราะเพราะเรื่องทำเนี่ยมันมันหลายแง่หลาย,ลยมุมแล้วก็ต่างคนต่างมีความคิดมีบวกทั้งลบครับแล้วก็ ถ้าคนเข้าใจถึงหลักการเนี่ยแล้วก็ใช้คุณธรรมพิจารณาใช้มโนธรรมพิจารณาแล้วก็เอาสม,มารทิที่เขาสิ่หนึ่งทำมาเป็นที่ตรงความเป็นจริงจะเข้าใจนะครับเพราะเราส่วนมากแล้วที่ผมพูดไปเนร้อยคนทั้งร้อยในแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะไปอยู่ในตัวยึดติดก่อนจะคุยเรื่องเรงสเประก่อนเดี๋ยวจะคุยให้รู้จักกับตัวนี้ก่อนนะครับรคือก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นกิมบอ ไม้กันสันเป็นไม้กันสันอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไม้กันสันที่เป็นของโฮเฮมก็ตัวนี้จะเป็นสเตดี้โมบายพัสนะครับตัวนี้สเตดี้โมบายพัตคือลักษณะร้าตากล่องมันจะเป็นแบบนี้ึุ่นเลยมาสาธิตนะครับว่าตัวนี้ถ้าพูดตามความจริงแล้วเนี่ยเปรียบเทียบเป็นตัวที่มีสมรรถนะและก็สะเสถียร สภาพเนี่ยนิ่งอย่างที่ลุงคุณพูดอยู่ใช้อยู่นะครับตรวนี้เป็นสเตดี้เป็นโฮเฮมสเตดี้ไอสเตดี้นะครับโมบายแพสเป็นไม้กันสั่นชนิดที่ปี2024เนี่ยปี2024นะครับเป็นสุดยอดของไม้กันสัน่นแล้วราคาไม่แพงราคาไม่แพงตรงนี้เลยครับแนะนำนะครับจะไปซื้อ อย่างอย่างที่ตัวอย่างงให้ลุงคุณไปซื้อโมซาไมนี่เอ็มมาเนี่ยเวลาเราแผ่แผนผาาไปเนี่ยภาพยังกระตุกก็ <c oughs> ความชัดใสก็ยังไม,ไม,ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่นะแต่มันจะมีสองรุ่นอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้มันจะเป็นรุ่นกลางแต่จะเป็นตัวเล็กเลยเนี่ยมันโฮเฮมสเตดี oh ้เอ็กตัวนดีครับแต่ก็รับน้ำหนักได้ไม่เยอะแต่เวลาแพนเนี่ยมันจะติด ติดเงยน้าแล้วก็กลุ้มลงแต่ตัวเนี้รับงานหนักได้สบายพอเวลาใช้งานจริงเนี่ยประมาณ8ดชั่วโมงสิชั่วโมงตัวนี้นะครับแนะนำเลยครับเข้าไปใน Lazada แล้วก็ไปไปหาดูเอาเลยพิมพ์ว่าโฮเฮมโฮเฮมนะครับ i อสต a ดี้โมบายครับก็เขียนว่าเนี่ยไอสตดี้โมบายเป็นเป็นไม้กันสันที่แม้แต่โมซ่า มินิมี่ยังอายนะครับมันจะบอกให้ความเสถียรของมันเดินวิ่งเนี่ยผมกล้าพูดหรือ่าตั้งแต่ใช้แมกกาซินมามีตัวนี้แหละครับที่มีสมรรถนะที่หนึ่งเวลาเราเดินหรือวิ่งถ่ายเนี่ยแต่เมื่อวานในภาษาที่ตลาดนัดเนี่ยที่ชามเนี่ยภาพนี่ออกมาชัดเจนเลยครับแล้วก็เ้าก็จะมีแอปของเขาแอปของเขาก็คือโฮเฮมโฮเฮมจอยนะครับ ก j ็บ j o y ลองไปดูราคาไม่แพงบอกให้เขาลองอยู่ในช่วงผัดเซลล์ตัวนี้ตัวเนี้ยแล้วก็จะมีอย่างนี้ก็จะมีบาคคร์โค้ดนะครับยิงเข้าไปเนี่ยเป็นแอปของเขาแล้วบาคคร์โค้ดเปิกใท้กับเ a c ด b o ุกก็ได้นะครับก็แนะนำนะครับโฮเฮมน,นะครับ,โม,โ,บโ, D, โมบายยี่ห้อโฮเฮมไอเซ e ดีมบาย พัสนะครับตรงนี้เป็นรุ่นใหม่บอกให้เลยนะครับว่าความเสถียรแล้วความพูดไงมันมีระบบ AI ไอที่ดีแล้วก็การใายทำออกมาแล้วภาพอย่างที่พูดเนี่ยรลสัญญาณเสียงนี่ว้างอย่างอย่างโมซามินีอมเอนเสียงจะเล็กแล้วก็เบาต้องไปจ้างค่าเอานะครับแต่ตัวนี้เขาตั้งมาเรียบร้อยเลย,เยใช้ได้เลยครับเดี๋ยวก็จะคุยเรื่อง เกี่ยวกับประสบการณ์ให้ฟังครับก็ไปคุยเรื่องเกี่ยวขับรถนะครับลูกุงพลก็พูดง่ายว่าสิงก็รถรทุกคนหนึ่งในในสามสิบปีวันี้ก็ขับรถเป็นตั้งแต่สมัยหนุ่มๆบสิบเจ็ด ก็อยู่กับรถใหญ่นะครับหรือมากขับรถเต็มหันรถใหญ่เป็นก่อนสิบล้อเนี่ยพอที่บ้านมีรถลุงพลได้เดินทางไปที่ภูเก็ตไปอยู่กับขับรถของโชคพันลุชิตก็เป็นรถตู้วิ่งกุง้งรถเจมวยครับแต่เจ,จมวยก็ตายไปแล้วอยู่ที่สะพานปานะครับที่ก่อนจะถึงแต่ลุงพลไปพักอยู่ที่กีหา อนแรกๆเรื่องของคุไปอยู่ขับรถกัตชาติตัชาติเขาขายของอยู่ตามตลาดนัดที่หาแยกถลางแล้วก็บางทีก็ไปป่าตองก็จะวิ่งส่งปลาส่งกุ้งตามแผงแก็จะมีแผงขายอยู่ตามตลาดนัดทุกแผงขับไปมากก็จะเป็นพวกปลาฟุกแขกปลาลังแล้วจะเป็นรถเล็กครับนะต่อหลังคุณได้ไปต่อไปกับผีเป็นชิ้นที่สองแล้วก็ไปขับรถของเจ้หม,มวยทุกความรู้ รถเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือว่าเป็นวิ่งเลี้ยงนะครับทางบริษัทเนี่ยเขาจะเติมน้ำมันให้เราเต็มถังแล้วก็วิ่งประจาระยะเราก็จะมีเกณฑ์อยู่มีเกณฑ์ก็คือว่ากี่กิโลลิตรแต่ถ้าเป็นรถที่เหมาน้ํามันเนี่ยเราก็เป็นคนขับใช่ไหมแต่เราไม่มีเงินเดือนก็คือก็จะให้เป็นเหมาไปเลยแล้วก็มีค่ารักษารถเนี่ยล้างรถเช็ดรถถูรถก็รักษาดูแลรถให้ใหมีความสะอาดใหม่เสมอก็ อาจจะได้เดือนละสองพันต่างหากนะครับไม่เกี่ยวกันแต่ที่มึงพลขับตะกอนเนี่ยมันมีสองระบบก็คือระบบเหมาน้ํามันแล้วก็ระบบกินเงินเดือนละเป็นไปเลี้ยงอย่างเมื่อคราวที่ขับรถเชื่วบระลุชิ่ก็ให้เหมาน้ำมันไปเลยครับไปกรุงเทพกว่าประมาณสี่ร้อยห้าสิบรถังไปกลับนะครับสี่ร้อยห้าสิบรเขาจะให้แล้วก็จะให้ค่าเที่ยวไปเลี้ยงกับสองพันต่อเที่ยว ช่วงที่จะขับไปไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวไปไกลขึ้นอีกก็จะไปาก็จะพนประ,ะม,มันให้ตอนที่ลุงพลไปอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนขึ้น,ข,นขึ้นกุ้งไปลงที่สงขานะครับก็คิงพิเจอร์เป็นเป็น,ปนห้องเย็นคิงพิเกอร์นะครับแล้วก็ไปลงที่สงขลวก็กุ้งกุลาสมัยก่อนก็โลนประมาณสามห้าสิบ ไปครับไปจีนเหมวยแล้วก็ต่นหลังมาปลาที่ขึ้นในภูกเก็ตมันก็จะมีเรือประมงเรือกลงของกลมประมงนะครับมาขึ้นปลาก็ก็จะไปสำรวจป,ประมงมาแล้วก็ปลามากมจะเป็นพวกปลาถูงหน้าลำหนึ่งเป็นแสนโลลำหนึ่งเวลาเรือเข้ามาเนี่ยทุกได้เป็นสิบสิบคันรถไม่ใช่แค่คันรถเดียวนะครับเพราะปลาปลาถูงหน้าคล้ายมันตัวมันจะใหญ่คล้ายปลาโอเขาจะมีข้างล่างเนี่ยเขาจะมีห้องฟิตฟิตด้วย ความเย็นนะครับไม่ใช่มีน้ำแข็งดองเป็นห้องเหมือนอตู้เย็นเนี่ยครับใช้แป๊บตับเขาเรียกว่าแป๊บแอมโมเนียแล้วก็มีคนลงไปเสือ้อเสื้อเสื้อใหญ่นะครับเรือเรือลำหนึ่งลงไปเนี่ยห้องหนึ่งเน,นี่ยคนสามสี่คนต่อลงไปนะครับไม่ใช่น้นอยต้องใส่เสื้อกันหนาวไม่งั้นแข็งตายก็เดือนสองเดือนสามเดือนเข้ามาทีแล้วก็ไปทุก วิ่งวันหนึ่งประมาณรถพอมีหลายคันนะครับวิ่งประมาณสิบประตูต่อว,วันมนุ่นผลไปจอต้องไปส่งที่ห้องเย็นโชติวัฒน์ทันใหญ่ก็อยู่กับโชคคณรชิตอยู่หลายไม่ถึงปีนะครับประมาณสิบปะเที่ยวก็ย้ายกลับมาขับอยู่ที่ที่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ที่แพรมุดแดงผมุ่งขับไหลายที่ แล้วก็มาขับอยู่แห้มุ้งแดงอยู่ก็านานเหมือนกันพราะช่วงที่อยู่ชาย,ยางสุราษฎร์นเนี่ยก็ไปอยู่กับพ,พวกตอนแรกก็ไม่ได้ขับก่อนแร้ไปอยู่กับไอซบในยซบปันหมีที่ชาย,ยาบ้านเหนือน้ำก็เ,เรียกบ้านเหนือน้ําพุ่มเหลียงอยู่กับพวกแขกแล้วมาตอนหลังคุมคนจำฝันได้ก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ที่นครก็เริ่มไปหาบ้านเช่าอยู่ช่วงนั้น ไปอยู่นครน,นี่ก็ไปอยู่ที่แรกเลยนี่ก็ไปอยู่ที่ญาติพี่น้องไอ้ซบนะครับไปได้ญาติพี่น้องเขาแล้วก็ไปอยู่ที่ศาสลาพักก็ที่แรกไปมีงานทําก็ไปมาดอวนกันอยู่หลังลุงพลไปเอารถเครื่องนะครับขี่ไปที่ในนครศรีธรรมราชก็ไปเวียนหารถขับเปินไปเจอ ไอ้บางบางหลอครับแกขับรถอยู่ที่ปากปากพยิงเนะี่ยแกขับรถพ่วงอยู่ครับไปถามตรงที่เราไม่รู้จักนะครับถามไปถามแบบบางแล้วมีรถใครหาคนขับบ้างอะ่ะแกก็มองหน้าผมแกก็ถามมาคำานึงว่าขับรถที่ไหนอยู่บอกผมเคยขับรถฟันชีวิตอยู่ที่ระนองตอนนั้นแหละครับแกก็ให้เบอร์โทรก็จุ๋มาผมรถของก็จุงก็คือบริษัททรัพย์สงวนนะครับก็จะมีอยู่หลายคัน ช่วงก่อนนะ่ยจะจุ่มนกระจร็จะอยู่ที่อำเภอรานกาอยู่คีรีวงพอโทรไปหากวจุ่มเสร็จปับ๊บกวจุ่มก็บอกให้มาคุยเป็นที่ปัม๊มปั๊มเชลนะครับซึ่งไปทางแยกคุณจมะก็ไม่รู้จักแล้วครับวิ่งไปก็ดูใน g p พถึอสลงคนวิ่งมาจากท่าสาราลงคนก็วิ่งเข้าไปนี่ผ่านโรงเรียนเป็นจมะมันก็จะเป็นวงเวียนเป็นสีแยกไฟแดงเป็นจมะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางสาราหัวอิก ก่อนถึงตลาดหุ้ยก็จะตรงข้ามกับแมคโครนะครับที่รถกดถึงจอดอยู่มันก็จะเป็นปัม๊มปั๊มเชลก็ไปคุยกันเขาบอกขับปูโซ่เลยไหมโกจถึงก็ถามหมก็ได้ครับผมเคยขับเก้าสองห้ามาขับที่ภูเก็ตยังไม่ใชนจะคุยอะไรกันมากมายนะเขาบอกเอาบัตรประชาชนมาดูดิแล้วก็เอาไปถ่ายเอกสารก็เซ็นชื่อแล้วก็เซ็นชื่อเสร็จปุ๊บไอ้ก็จะมีกระดาษมามีหนังสือมาเซ็นชื่อหมูเซ็นไป แล้วก็ไปขับอยู่กูจุมอยู่แต่รถของกู้จุมนี่ทรัพย์สงวนมันไม่ไม่ใช่รเป็นรถแบบวิ่งแบบเจาะจงนะครับคือใครก็รับจ้างเลยตรงเป็นรถฟูโซหัวแดงเครื่องละรถแปดสิบห้าจำไม่ผิดนเนที่ยวแรกเนี่ยทุกไม้ขึ้นไปที่จันดีนะครับเป็นทุกไม้ไม่ใช่ไม้บ้องเป็นไม้อบก็ไปลงที่สองที่นะครับที่มหาใจที่หนึ่ง แล้วก็ที่บางบอนบางทีก็รถแก่ก็ทุกขี้เลื่อยส่วนมากจะเจอกัประ,ประ,ประเภทที่ว่าขี้เรื่อยคนไม่อยากทุกนะครับบอกตรงเลยไปที่ลงไม้ที่ก็ลงไม้ไมันก็อยู่ที่น้าแคบมันจะมีลงไม้แล้วก็ทุกขี้เลื่อยไปส่งที่อ้อมน้อยขี้เลื่อยครับไปทําเกี่ยวกับเรื่องการผสมยัญยาย้อมสีกางเกงยีนนะครับที่โรงงานผ้าก็อยู่ โรงงานไปส่งที่โรงงานผ้าที่ตรงวัดไรขิงที่นครปฐมนั่นคือประสบการณ์ของผมลุงพลแล้วการการที่ขับรถเนี่ยเขาลุงพลจะบอกอย่างนี้ถ้าถ้าเราไปส่งที่เรื่อยปั๊บเนี่ยมันจะมีที่อ้อมน้อยแล้วก็ที่วัดไรขิงทีเนี้ยตรงวัดไรขิงเนี่ยมันจะมีเพื่อนปูนต้องจำใจครับเพราะว่าบางทียังไม่ถึงคิวเรามันจะมีไม่ใช่เราคันเดียวที่จะไปลงเอาลูกขี่เรือไปส่ง บางทีเป็นสิบคันเราอยู่คันที่สิบเนี่ยนูนะ่นตีห้านะครับไปถึงไปถึงหกโมงเย็นบางทีสองวันสามวันนะถึงนี้ได้ลงโอ้ยนอนกันจบับแลบร้อนก็ร้อนนี่คือต้องอดทนกับงานไอตอนที่เหนื่อยที่สุดก็คือตอนเก็บผ้าใบแล้วก็คุมผ้าใบเหนื่อยมากตอนไปทุกขี่เลื่อนเนี่ยต้องคุมเองผ้าใบเนี่ยเขาไม่ได้คุมให้เรานะครับเขาจะมีผ้าผ้าบางๆเนี่ยเป็นผ้า สีฟ้าสีฟ้าแถบขาวนะครับเป็นลายๆแล้วก็จะพิงกับพระใบสองข้างรถรถสิบล้อเนี่ยตามกฎหมายของพรบอรของกรมการขนส่งนี่ข็ให้ทุกไม่เกินยี่สิห้าตันนะครับแต่ถ้าวันไหนพระใบรั่วนะครับชวยก็เจอฝนตกมาปุ๊บนะต้องก่อนจะเข้าตาช่างต้องไปหาตะช่างลอยแบบ,บ,บรับจ้างตช่างรับจ้างไปช่างดูก่อน หลายครั้งแล้วครับที่ลุงพลไปก่อนจะขึ้นตาช่างที่ประจวบเนี่ยพูดยังไงนะครับเราต้องไปหาตาช่างช่างรู้ก่อนบางทีฝนตกปั๊บมามันอมน้ําไม้มันอมน้มามําก็ต้องโยนไม้ทิ้งส่วนมากตอนนั้นไปขับของสักดาทีมกกผงแล้วก็จะโยนไม้ที่อยู่หลายเที่ยวแต่ของกระจุมเนี่ยมันดีอย่างตรงที่วันหนึ่งไปไกลอาทีเราไม่เคยไปก็เลยไปนะครับ อย่างไปที่กาญจนบุรีเนี่ยไปสังขะก็ไปครับไปส่งพวกพร,มร่มผมมอนแต่รับจ้างรับจ้างพวกตมแล้วครับไปส่งพวกแรงงานสังราที่ไม่มีบัตรเนี่ยเวลาไปส่งอย่างที่สะพานมอนคญก็พอไปจังสังขะนะครับกาญจนบุรีเนี่ยสังขะนี่ก็คือไปส่งเกือบติตดติดกับวัดสงพวนะกธตรมะก็พวกธรตมะก็จะเป็นพระมอนนะครับแล้วก็จะมีพวกมอน,นไปหางานก่อสร้างทําอยู่แถว นครแถวพัทธลุงแถวพังงาเนี่ยเยอะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ลุงพลไปทุกแล้วก็พาไปส่งโอ้โหเห็นล่างสารครับพอมันลงจากรถปุ๊บมันไปนอนกินข้าอยู่คืนหนึงลุงพลยไม่ได้เอาเช้ามามันมันนั่งรถรถทัวร์นะไปลงอยู่ที่ชุมพรแล้ว <laughs> ผอบอกมันกรัไปส่งมทำไม มันะสบผักด้านหลันอกประเทศไปแป๊บเดียวกลับเข้าม่ถือทางสังขารการจึบ,บุรีเนี่ยเขาจะมีจอมงออยู่ตัวคนข้าือนของฝั่งสองฝั่งแล้วมีฝั่งพม่ากับฝั่งไทย,ยมันก็อ้างว่ามันออกคาซื้อของไม่เกินยี่สิบสี่มงเดี๋ยวมันก็จะกลับจะปลาแล้วครับมันมาหายไปเลยไปอยู่ใน,ในวัดหลวงพ่อสมมาแล้วก็หาทางขอหาขนท,ทางที่จะเดินทางไปหางานทําก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วมาเที่ยวหลังเนี่ยอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยรถเกือบฟันตอนที่ไปหน้านเนี่ยมันจะมีโค้งอยู่เนินหนึ่งพอไปส่งเลยกลับจนจะไปทุกรถสับร,รถเนี่ยเวลาเราลงมาปุ๊บท้ายมันปัดนะครับท้ายปัดมันจะพลิกให้ได้แล้วผมค่อยๆลงมาแล้วก็ประเอนนึกขึ้นได้เาใส่เกียร์ บทเกียร์ไปใสเ่เกียร์สามปั๊บก็เออปล่อยมันดึงเครื่องเครื่องพวงท้ายมันก็จะดึงตัวรถให้ใหส่งตัวอยู่จากการขับสิบล้อนี่าเนี่ยถ้าสับนตกสนนลื่นน่ากลัวมากเวลามันลื่นปับ๊บเนี่ยเราแตะเบรกไม่ได้เราต้องปล่อยมันแถไปเรื่อยเราก็ต้องคองพวงมาลัยให้ดีเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาเราไปสอบไปขับขี่เนี่ยเขาจะสอบรถเปล่าทุกสำนักงานขนส่งเขาไม่ได้สอบรถหนัก ทีนี้การสอบีสอบรถเปล่านี่มันความมาตรฐานมันก็ยังไม่มีเพราะเราไม่ได้แบกน้ําหนักตามตามกฎหมายนะครับแล้วก็ลองทดสอบครับเพราะการขับรถเปล่าเนี่ยใส่เกียร์อะไรขึ้นสะพานเนี่ยใส่เกียร์อะไรเดินหน้ามันขับง่ายแต่ถ้าน้ําหนักมันเยอะปั๊บเนี่ยมันขับยากผมบอกว่าเวลาสอบวิขี่เนี่ยมาตรฐานจริงๆเลยเนี่ยควรจะมีน้ําหนักใกล้เคียง20ที่25ตันเนี่ยแล้วให้คนขึ้นไปสอบมันจะมาตรฐานกว่า นี่คือความเป็นจริงนะครับที่ที่หลวงพ่อคิดเพราะว่าตอนที่เราไปสอบทุกคนนะครับที่เข้าไปสอบรถสิบล้อรถเทนเลอร์รถลากรถพ่วงเนี่ยรถลากจูงเนี่ยทั้จะเป็นรถเ่าทีนี้ถ้าเป็นรถหนักเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าคนขับเนี่ยแข็งไม่แข็งแล้วเวลาขึ้นเนินขึ้นสะพานทำลูกหนาดเนี่ยขึ้นปุ๊บเนี่ยใส่เกียร์ก็จะจะรู้ทันทีเลยคนเนี่ยเป็นหรือมีความมีประสบการณ์สูงไหมนี่คือความเป็นจริงนะครับการขับรถ ลุงพลขับมานะต้องสมัยรุ่นนุ่มเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นไส้กองไส้กองเยลมะพ้าวเนี่ยเขาเรียกหัวปีบีหัวยาวหัวตัดยังอีโนโออยังพึ่งน,นําเข้ามาอีโนโที่เว้นหัวตัดเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นแรกๆเลยก็จะเป็นอีโนโที่ว่าหกล้อตัวหลังมาก็มามีแคปด้วยก็เป็นอีโนโเจ้าอ,อ,อินซีแล้วมาเก้าสองห้าเก้าสองห้านี้จะขับยากมาก F17 F18 แล้วก็มา925ขับยากพอมารุ่นหลังเลยเนี่ยที่ลุงพลไปขับที่บริษัทผันชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็น JCM แล้ว Isuzu นะครับ JCM แล้วก็925925ี่ยต้องบนเครื่องถึงจะเข้าเกียร์ได้แต่ตอนที่ลุงพลไปขับนํมามีอยู่เจ้หมวยก็บอกขับได้ไหมเพราะรถเขามีอยู่คันหนึ่งขับเป็น925แล้วก็เข้าเกียร์ยากพอแกมองหน้าผมปุ๊บ่อาแจให้ไป ผมก็อ๋อวะ925 925ก่อนจก็ได้รู้กันแต่ก็เคยมีประสบการณ์ตอนที่อยู่นองฝันชีวิตก็เลยขับได้แล้วมาจะเล่าย้อนกลับไปหากกจุมก็คือกุจุ๋มเนแกเป็นคนชอบเล่นงวัวมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยแกบอกสุรพลไปทุบบางคุ้ดที่ตะก,กัวป่าแล้วผมถามว่าไปส่งอะไรผมไปส่งพิจิตรลูกผมไม่ยังหงส์เลยเขาเอาบางคุ้ดไปส่งเขาบอกกุจุม มงคนที่มันมต้องส่งตลาดไทยไหมเอ่ยหรือเมื่อกับตลาดสีเมืองที่ราชบุรีมันเป็นตลาดกเกษตรเขาบอกมันมีแผงอยู่ที่พิษณุโลกแล้วม,มีแม่ค้าจากทางเหนือเนี่ยเขามาซื้อที่แผงใหญ่เนี่ยมันจะมีแผงพอเลยพอไปเลยพิษณุโลกไปปุ๊บเส้นทางที่จะไปเดือนชัยเนี่ยมันจะมีตลาดจำชื่อไม่ได้ตลาดแต่เป็นตลาดไทยเนี่ยนะครับเป็นตลาดรองสาขาของตลาดไทยแล้วก็จะอยู่ที่พิษณุโลกก่อนจะถึงก่อนจะถึงเดือนชยัย คนเร่เดินใช้เวลาก็จะถึงเขตของลำปางนะครับเฉพาะประตูผาก็ที่ทางเหนือนะั่นที่ลุงคนไปก็ส่วนมากเลยเนี่ยอยู่ค้างหนึ่งนะก็จุมให้ไปขึ้นเหล็กเป็นเหล็กนั่งร้านเนี่ยเหล็กเบาครับไม่หนักนั่งร้านเนี่ยเราขึ้นจากที่เคหะบางพีเมืองใหม่แล้วก็ไปส่งที่บิ๊กซีบิ๊กซีเชียงใหม่ก็อยู่ในเขตของบิ๊กซีอำเภอสารภีก็ ตอนหลังมาก็แกก็โทรบ,บอกว่าแห่ไปทุกรำใหญ่ที่นู่นที่บันโฮงที่นี้บอกเช็คไปเช็คมาไม่มีแกก็โทรไปเช็คบอกมีสำหรุบรต้องรออีกสองวันผมบอกกุ้จุมถ้าผมหางานได้เอาไหมพอหางานกับกรุงเทพเนี่ยนะไปลโรงที่ตลาดไทยผมก็ไปหาเยเล็กสามคนขับด้วยกันนะที่ว่าเป็นคนอาชีพเดียวกันแล้วผม,ผมก็รามบอก ก็มีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งก็ชื่อลุงหิดลุงหิดเนี่ยแกเป็นคนพัทลุงแกบอกไปหาเย้เล็กคิวล้มโพทองดิเขามีของให้กับแต่เราต้องใจค่าหัวคิวก็พันผมก็ถามก็จุม๋มโอเคไหมเขาบอกโอเคงั้นจะถามเลยพอไปถามปั๊บเนี่ยแกมีของลงไปที่ที่ตลาดไทย,ยก็ให้ไปซุกตําใหญ่ที่บันโงง็ถต้อปไปสั่ง ป่าซางไปทางลําพูนแล้วใช้ลุงพลเด็กเล็กก็บอกว่าให้ไปทุบลำไยแต่ทีเนี้ยมีตั๋วมาเนี่ยลำไยมันต้องไปรออีกวันหนึ่งแกก็เลยบอกว่าเอาไปทุกกระหล่ำแล้วกันลุงพลก็ไม่รู้เนาะกระหล่ำม,มันอยู่ไหนะบอกว่าไปทางน,นู้นแหละไปทังบ้านโฮ่ละเดี๋ยวไปทางทังไอ้ดอยินทน,น,น์ผมก็เอาตั๋วมาแล้วก็มันกลายเป็นไปทุบ ก็หลํ่ปีก็หลํ่ปีนะผมก็หลัม่มผมก็ไปถามบอกลุงลหิดเล้ก็ะหล่ำที่ไปทุกเนี่ยมันอยู่ที่ก็ร้อยเต่าอยู่ไหนบอกโอ้ยไปไม่ได้รถร้อยแปดสิบห้าแรงหรือก็ไปลงข้างทางบอกทําไงดีที่นี่ผมจกไปทุกลํยาไยเนี่ยมันมันอยู่บ้านโฮงมันใกล้หน่อยแกว่าไงว่าเอามาให้กูห้าร้อยเดี๋ยวกูไปกูเปลี่ยนตัวกูละชิบหายแล้เอาก็เอาให้แกไปห้าร้อยแกก็เอาตัวไปขึ้น ก็ลำปีนะครับที่ดอยเต่าลุงพนก็เลยได้ขึ้นกลับย้อนกลับมาขึ้นลําใหญ่แล้วพอขึ้นลำใหญ่ยยเสร็จปั๊บเนี่ยคืนนั้นตัวก็ออกมาแล้วก็ไปลงที่ตลาดโบตองที่นครศรีธรรมราชจำได้เลยครับแกบอกว่าไงบ่าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงรุ่งขึ้นอีกวันนึงจะต้องไปถึงวันนั้นลุงพลออกจากที่นูนะ่นประมาณตีห้าไปถึงมาถึงเทพเนี่ยมาถึงแจ้ปปะช่อนี่ประมาณหกโมงเย็น ออกทีห้าเช้าแล้วครับมาถึงก็ประมาณหกโมงเย็นต้องตีด่วนไปเลยนะครับไปถึงต้องก่อนสว่างที่ตลาดโปวตองเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าก็ถึงประมาณตีห้านะครับก็ไปจอดลงบําใหญ่นั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งก่อนเืือเที่ยวหนึ่งเนี่ยประมาณสี่พันห้าพันพูดได้ไงว่าขับรถมา เกิดอุบัติเหตุก็มีนะครับไม่ใช่ไม่เคยมีตอนที่อยู่ระนองก็คือกิ้งตกกิ้งตุ่มตุ่มตุ่มตกเถาเดี๋ยวก็จะมาเล่าฟังคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาพร้อมพอบอกเขาควรก็เป็นประสบการณ์จากการขับรถของกุจุ่มรัย์สงหัวนะครับเจ้าเฒ่าแก่อยู่ที่คีรีวงตอนนั้นเขาเรียกคีรีวงครับอยู่ที่อาเภอราุชกาคุณเนครสีน้มาราชกุลจุ่มก็จะมีงัวชนอยู่หลายตัวก็ชอบเล่นงวครับแกหมดกับงวชนตรงนั้นนะครับจิมชนงัว ที่นครนเคยเข้าไปดูนะครับบาทสองร้อยบาทก็เข้าไปดูได้ใครจะเล่นการพนันก็ไม่มีไม่มีการจับกันก็หม,มายความว่าเสียตังค์แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เขาไม่ไปยุ่งคนไปเล่นมมือวยเนี่ยครับทั่นครนก็จะมีการสายทอดออกทีวีด้วยเป็นมววชนที่นครบางคู่ชนกันตายเลยก็มีครับแทงกันเขาเนี่ยมันจะแหลมมันก็จะเสียบก็ ตัวหนึ่งเนี่ยเดิมพันเป็นล้านคนไปดูเนี่ยกูดถึงก๊เล่นก็หมดกับตรงเนี้เยอะหมดไปแล้วก็ขายไปหลายคันแล้วตอนนี้เห็นว่าไม่มีแล้วนะครับข่าคขาขาย,ขายน้องเกยไปแล้วก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็จะลงไอ้ไม้กันสันเนี่ยของไอสเตดี้นะครับฮมไอสเตดี้มบายแล้วก็เสียงสัญญ,ญาณจะเป็นยังไงบ้างก็ จากลวงพ่ครับจิตนะสมมติช้าหนึงคลิปสาธุ